สวัสดีครับ อยู่ในช่องพังขันเงินครับผม ครับ มื้อนี้สิ พามาเบิ่งสาวขันเงินครับ
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราด้วยนะครับผม
อยู่ ช่วงประมาณบ่ายโมงกว่าๆครับผม บ่เคยเห็นสาวขันเงินนอนเว้นจักเทื่อครับผม เขามีอาการแบบใดเป็นอิหยังหรือเปล่า เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งใกล้ๆกันครับผม ก็ตั้งแต่มาผูกอยู่นี่บ่เคยนอนเว้นจักเทื่อเลยครับ นี่มื้อนี้ อาการเป็นจั่งใดก็บ่ทันได้รู้จักครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวควาญหลายสิย่างไปไกลๆครับ ตอนนี้อยู่ประมาณจัก อ่าหกสิบเมตรได้ครับ ประมาณหกสิบเมตรได้ นี่ครับสาวขันเงินเฮาครับ นอนอยู่ในโฮมนี่นะครับ เดี๋ยวควาญหลายจะคอยขยับขยับเข้าไปครับผม แต่เราก็บ่รู้ว่า อาการเขาเป็นอิหยังครับ ถึงเขานอนยามเว็นครับผม คือผู้เฒ่าแต่เก่า เป็นช้างใหญ่นะครับ ถ้าช้างนอนเว็นเนี่ยก็ต้องมีอาการคือ หลายแนวครับ อ๋อลุกแล้วครับผม สาวขันเงินเราลุกแล้วครับ นอนนอนบ่ทันได้โดนครับบ่ทันได้ ถึงสามสิบนาทีได้ครับ เพราะว่าควาญหลายก็สิจอบมาเบิ่ง พอดีควาญหลายอั่นอยู่นี่ครับผมก่อนสิกินโต๊ะจีนครับ ไปซอมเบิ่งอาการกันครับ
เป็นจังไดเนาะขันเงินเนาะ
บ่เคยเห็น นอนเลยครับ
เอาเอา มีหยังนอกนอนซื่อๆ
ยามคืนบ่ได้นอนบ่วะ
เอา
ยุงหลายบ่
ยุ่งหลาย สงสัยครับ ตอดปอกมันเลยนอน
อืม
เป็นยังดอก ตาซื่นหมองกอกอยู่
ครับ อาการดีครับ ตากระซื่นหมอกอกครับ
อยากนอนเลย
อย่าเพิ่นง่วงนอนครับ
ครับหนูนอนครับ
อาการยามคืนน่าจะ น่าจะ
ยุ่งหลาย
ยุ่งหลายครับ
ยุ่งหลาย
เพราะว่าอยู่ไกลแม่น้ำ
ยุ่งหลาย
หน้าฝนครับ ผมมันก็ยุ่งหลายครับ สิบ่ค่อยได้นอนยามคืนครับ ก็เลย มานอนยามเว้นครับพอดีมันเงียบครับ
เงียบดี คนเงียบเออ
คนก็บ่ค่อยขี่รถขี่ลานะครับ
มันเงียบมันก็เลยนอน เย็นน้ำเลย
ครับก็เลยนอน ครับปลอดภัยดีครับผม บ่เป็นหยังครับ ตาก็สดใส
อยากนอนอยู่
นี่ครับ เดี๋ยวเราก็สิออกให้เพิ่นนอน ให้เพิ่นอยู่ผู้เดียว ให้เพิ่นนอน อยู่นี่แหละครับ
อิ่มดิกินอิ่มก็นอนอยากนอน
ครับกินอิ่ม
กินอิ่มกินหยังไงก็อยากนอน โอ้ยโฮมนี่มันก็สุดยอดแล้วความเย็นเนาะ แต่คนยังอยากอยู่เนาะ
อืม เป็นจั่งใดคนอ้วนซอยเบิ่ง
ครับ หางเขาอะไรอยู่ครับผม
โอ้ <laughs> บอกอาการเพิ่นแหน่บ่ได้ว่าให้ถามหาง
บ่หยัง ครับบ่บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง ไอ้หูก็ธรรมดา
ครับ อาการไข้ก็เช็คได้ครับผมที่ใบหูครับ
ครับเช็คได้
พี่น้อง
บ่มี
ครับ
ธรรมดา
มาไม่หูครับว่าอุ่นมึงว่าห่อนหรือว่าหยังครับนี่
ครับ ถ้าใบห
เย็น
มามา
ู
ธรรมดา
มามามา
ถ้าใบหูเย็นๆเนี่ยแสดงว่าเป็นไข้ครับผม
ครับผม
ถ้า
อุ่น
เป็นอุ่นๆเนี่ยก็
อืมบ่เป็นหยัง
อาการปกติครับ
เย็นเย็นบ่เย็นเลย
ครับ หูก็วี่วับวี่วับครับอาการก็
เอาไปเย็นทั้งสองข้างโอ้อุ่นทั้งสองข้าง
อาการก็บ่ง่วงบ่ซึมครับบ่ซึมครับ
รอครับ
อาการก็ดีอยู่ สงสัยสิอยากนอนคือว่าล่ะครับ
นอนก็นอน อยากนอนนี่แหละครับว่าแนวขึ้นก็สิ
อืม
ยุ่งหลาย ยุ่งหลายครับพี่น้อง
ครับ
ตานี่น้ำ
ครับก็จั่งซี้ล่ะครับ พี่น้อง กลุ่มสร้างวัฒนธรรมเฮาบ่เคยถิ่มกันครับ มีอาการแปลกๆอิหยังเฮาก็มาซอยกันเบิ่งกันทำครับผม ก็มาตุ่มมาโฮมซอยเบิ่งอาการกันครับ ผมก็ตกมกตกใจคือกันล่ะครับบ่เคยเห็นช้าง บ่เคยเห็นสาวขันเงินนอนยามเว็นจักเทื่อครับ
นั่น
ย้านเป็นนำท้องนำไส้ย้านไข้ย้านป่วยครับผม ครับเราก็สิซ้อมเบิ่งอาการไปอีกเรื่อยๆครับผม ภายในมื้อนี้สองมื้อนี่ครับ มื้อสองมื้อ ถ้าอาการ ซึมก็แสดงว่า
เดี๋ยวมันอยากนอนเนาะ
เจ็บไข้ได้ป่วยครับคันบ่ซึมบ่เหงาบ่อันนี้ก็ แสดงว่า ปกติครับผม
โอ้มันก็เล่นธรรมดามันหรอกอ้วนสไตล์มัน
ปลอดภัยดีครับพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงครับ ชูงว่างมึงกันลูก บนสูงบนสูง สูงสูง สูงมึงสูง ครับ ลิ้นก็ดีครับผมถ้า ใครขาป่วยก็ลิ้นสิออกซีดๆ
ว่าแล้วเต็มติด
เป็นอวัยวะเพศเพิ่นก็สิซีดเพิ่นก็สิเป็นสีแปลกครับ นี่ครับ ถ้าเพิ่นไข้เพิ่นหนาวครับเพิ่นป่วย ถ้าไวรัสเข้าก็จะออกสี เอ่อสีซ้ำๆครับลิ้นสิออกสีซ้ำๆอันนี้ควาญหลายก็ศึกษามานำคุณหมอนำเนาะครับ พอหูจักแน่อยู่ ครับอาการปลอดภัยดีครับบ่ต้องเป็นห่วงครับผม FC ทั้งหลายครับ ครับก็ฝากช่องไว้นำแน่เด้อครับเด้อ ช่องพังขันเงินไว้นำแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้พร้อมนำแน่เด้อครับเด้อ ครับ ถ้ารอเบิ่งคลิปหน้าครับผมเช็คอาการอีกคลิปหน้าครับผม ส่วนคลิปนี้ควาญบุญหลายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ